เรากลับมาพบกันอีกแล้วที่แม่น้ำบางปะกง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 ก็ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ผมนะครับสามารถมองเห็นปลานะครับใต้น้ำได้นะครับ อืมนี่ไงอืมอืมนี่ไงอืมเอาดิ กินแล้ว ปึ๊บเรียบร้อย อืม อืมเจอแล้วนี่ไง นี่เรียบร้อย อืมอืมเรียบร้อย อืมเรียบร้อย อืมกินแล้วนี่ไง อืม นี่ไง อืมปลาบานเลยแต่กินโคตรยากถ้าไม่มีจอนะไม่ได้กินมันแน่นอนผมบอกเลยโอ้โหตื้ออยู่พักใหญ่นะครับกว่าจะกิน สุดยอด ยามเช้า กับฝุ่นจางๆไม่ใช่หมอกนะก่อนอื่นนะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ็คกี้นะครับวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วที่แม่น้ำบางปะกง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  มา วันนี้นะครับเข้าหมายนะแต่ว่าผมก็รอนะครับให้น้ำใสนะครับตอนนี้ระดับน้ำกำลังไหลขึ้นนะครับอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเริ่มใสนะตะกอนเริ่มเป็นก้อนๆแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดโปรนะครับผมนี่ให้ดูข้างล่างก่อนนะครับนะเนินดินนะครับแนวไม้ไผ่นะครับอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยเห็นไหมนะตัวนี้นะครับเป็นหัว LiveScope นะครับผมเป็นการดูแบบ real time นะครับก็เราก็จะสามารถเห็นหมายนะครับแล้วก็เห็นปลานะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับผมนี่เห็นไหมแนวไม้ไผ่นะครับนี่ทั้งแนวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับไม้ไผ่อยู่ตรงนี้ก็ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ผมนะครับสามารถมองเห็นปลานะครับใต้น้ำได้นะครับตัวนี้เป็นจอ เก้าสิบสอง เอส วี ขนาด เก้า นิ้วนะครับก็เป็นชุดเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะมองดูปลาดูหมายใต้น้ำนะครับผมก็งบจำกัดก็มีนะครับชุดเริ่มต้นนะครับสามารถดูได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ เห็นเห็นเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่านะมันจะมีเส้นที่มันเป็นเส้นความถี่อะนะมากวนๆนิดนึงนะครับแต่ว่ามันอยู่นอกนะครับนี่สังเกตตรงนี้นะครับแนวส้มๆนะจะเป็นแนวดินนะครับแนวดินแนวหมายนะครับนี่ระดับความลึกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนะตรงนี้ก็จะลึกประมาณสามเมตรนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกก็สองเมตรส่วนตัวเลขด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นความไกลนะครับไกลจากหัวเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรนะครับก็ดูได้นะฮะจริงๆแค่นี้ก็เพียงพอนะครับสำหรับการตกปลากระพงนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองดูกันว่าน้ำขุ่นๆแบบนี้นะครับถ้าเจอปลาเนี่ยมันจะกินหรือเปล่านะฮะแต่ส่วนใหญ่นะน้ำขุ่นๆปลาจะไม่ค่อยเข้าหมายหรอกนะครับมันจะไปทั่วมันจะเข้าตอนน้ำใสๆนะครับมาหากินลูกปงลูกปลาที่มันมาออเบื้องต้นก็เดี๋ยวลอง วนๆเลาะๆดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับอาวุธของผมวันนี้นะครับแหม ของมันต้องมีนะฮะมาเป็นกระตัก ลุยครับผม ไหนมีตัวใกล้ตุยหรือเปล่าตัวนี้ตุยแล้วมันจะลอกคราบเนี่ยมันนิ่มมากเลยมาปล่อยยังไม่ตายครับปล่อยลงแม่น้ำไปเลยมันจะลอกคราบนะกุ้งอ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่ตุยแต่ใกล้แล้วนะครับโดนโดนกุ้งแทะขานะครับนี่เห็นไหมขาเริ่มเหี่ยนมา ลองดูวันนี้เอามาสองเซตนะครับก็เป็นเซตนี้นะครับแปดสิบหกกับแปดยี่สิบนะครับแปดยี่สิบเอาไว้หยกแปดสิบหกก็เอาไว้เกี่ยวแบบกุ้งเป็นๆนะครับนะแล้วก็เอาไว้สำรองนะส่วนใหญ่หลักๆจะใช้คันเดียวนะครับสาย พี อี เป็น พี อี สามนะครับ Airgear ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับช็อคก็ Not Code ห้าสิบปอนด์นะครับ ไปลองดู ลุยลุยลุย ลุยลุยลุยปลามีหรือเปล่า ไม่รู้ลองดูก่อน เนี่ยแต่มันมีลูกปงลูกปลานะ มีลูกปงลูกปลา แค่หย่อนเหยื่อลงไปในจอก็เห็นแล้วนะครับ เห็นเหยื่อผม ลงไปแล้วเนี่ย ปลาแต่ไม่แต่ว่าไม่น่าจะใช่กระพงครับ ปลาเล็กๆบานเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราย้ายดีกว่าครับทุกคนน้ำมันยังขุ่นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอน้ำใสๆค่อยกลับมาดู ลงไปข้างล่างก่อน อืม อืมนี่ไงอืมนี่ไงอืม ลอยขึ้นมาเลยโอ้โหกินอยู่ข้างใน แม่ โยนเข้าไปสายวิ่งเลยนะครับ นี่ครับ ตัวแรกนะครับไซส์ประมาณหนึ่งกิโล เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดอยู่ในถังไปก่อนนะ น้ำกำลังได้ครับน้ำเพิ่งจะเริ่มไหลลง น่ามีอีกโหปลาอยู่ข้างในจอส่องไม่เห็นนะครับเพราะว่า ข้างในมันตื้นนะครับแล้วมันมี มีกำแพงขวางผมก็ไล่ข้างนอกอยู่ตั้งพักใหญ่นะครับหย่อนเข้าไปข้างในโดนเลย สายวิ่งจูด เอาดิ กินแล้วปึ๊บเรียบร้อย อืม อืมเห็นเห็นเลยในจอว่ากิน แหมตามออกมาดูดปึ๊กในจอเห็นเลยนะครับ โอ้ติดขอบปากนิดเดียวเอง อุ้ย โอ้โหพา ดติดขอบปากหน่อยเดียวอะทุกคน โอ้โหมันออกมาจากในกอครับหย่อนเหยื่อไปเห็นเลยว่าปลามันออกมา โอ้ยเสียดายไซส์สวยด้วยนะเกือบสองโล ตรงนานแล้วยังกินมินมินเลยดูอีกไม่รู้มีมีอีกเปล่า ปลาตัวเหลืองอ๋อยเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ออกมาจากกอเนี่ย เออมีเว้ยมีเว้ย ทำท่าจะกินนั่นน่ะ ไปไหนละ หายเลย หายไปไหนวะ เฮ้ยนี่ไงกินแล้ว อุ้ย โอ้โหตามออกมานะครับไม่ได้หันหัวจอมาดู นั่นน่ะ ว่าอยู่เนี่ย เอาดิตามมาแล้วตามมาแล้ว สามตัว แต่นี่ตัวเล็กว่ะ ไปแล้วหายไปแล้ว เจอแล้วนี่ไง นี่ร้อย อุ้ย หลุด โอ้โหดูดิ เฮ้ย นี่ยังอยู่ยังอยู่ หย่อนซ้ำไปเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับ อยู่ใต้กอเลยนอนอยู่ใต้ผักเลย เรียบร้อย นี่ไงอืม อืม นี่ครับเห็นไหม โธ่ หลายตัวเลยนะไม่ได้ตัวเดียวเฮ้ยพอแล้วเลิกดิ้นนี่ครับไซส์ เกือบเกือบโลนะตัวนี้ตัวเล็กไอตัวหลุดสองโลเลยนะครับส่วนไอตัวอีกตัวหนึ่งที่วัดวืดเนี่ย ไม่รู้ว่าไซส์ไหนแต่คิดว่าน่าจะไซส์เนี้ยน่าจะหลายตัวครับนอนอยู่ใต้ผักเลย ปลาค่อนข้างเยอะนะครับที่เห็นเนี่ย เฮ้ยโถถ้าไม่หลุดนะ ถ้าไม่หลุดนะบานบอกเลย น่าจะยังมีอีก อืมยังมีครับยังมี เนี่ย เนี่ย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 แวบแวบไปแวบมา หรือไอตัวที่หลุดวะ มันมันขยับอย่างเดียวครับขยับไปขยับมาแต่ไม่สนใจเหยื่อ อยู่ใต้ผักเหมือนเดิมเลย อืมวิ่งสวนเหยื่อขึ้นมาเลย แต่ไม่กิน หกเมตร เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย อืม อืม อุ้ยไม่ใช่ตัวนี้ อืม นี่ครับอีกหนึ่งตัวนะไซส์ไล่เคียงกันเลย เจ็ดแปดขีด ช่วงน้ำกำลังไหลลงครับ น่าจะกินช่วงนี้วันนี้ ทั้งวันไม่กินเลยไม่ค่อยเจอปลาด้วย อืม อืมเรียบร้อย อืม หุยหุยกุเลา โอ้โหว่าแล้ว นี่ครับ ใจนี้กำลังทำกินเลยทุกคนกำลังทอดเค็มเลย ปลากุเลา ถ่ายไว้ก่อน หลายตัวเลย มีปลาหรือเปล่าแถวนี้เสาบานเลย มีแต่เสา เนี่ยปลาเนี่ย สองเมตรเนี่ย หน้าเนี่ย ทำไงให้มันกินวะ ไม่กินแล้วแม่งขยับไปเรื่อยเลยด้วย อืม ใต้ต้นนี้ก็มี อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย อืมเรียบร้อย
อืมเรียบร้อย
อืมกินแล้ว อืมกินแล้วนี่ไง อืมอืม นี่ไง อืม
นี่ไง อืม
นี่ไงเอาจนได้ อืม ต้องเจอสเต็ปเกี่ยวหาง มาฝั่งนี้ อืม มานี่ มานี่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับทุกคน ไม่ยอม ไม่ยอม โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เรียบร้อย อื้อหือ กว่าจะกิน โอ้โห ตัวนี้สามโลกว่า อืม เกี่ยวกุ้งให้แบบ เดินเข้าหาปลาเลยฮะ นี่ครับทุกคน ไซส์สามกิโล กว่าๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ สุดยอด เหลืองอ๋อย ปลาบานเลย แต่กินโคตรยาก ถ้าไม่มีจอนะ ไม่ได้กินมันแน่นอน ผมบอกเลย โอ้โห ตื้ออยู่พักใหญ่นะครับ กว่าจะกิน สุดยอด เออ เอาเรือขึ้นเรียบร้อยครับผม มืดเหมือนเดิม วันนี้ หาปลาแบบปลาหาไม่ยากนะครับ แต่ปลากินยากมากนะทุกคน วันนี้นะเจอปลาเยอะมากนะครับ คือในจอนี่ผมเห็นปลาแบบว่ามหาศาลนะแต่มันไม่ค่อยกินนะครับ มันตัวที่กินก็แบบโอ้โห แล้วก็หลุดไปสองสามตัวอยู่นะ เสียดายนะครับผม วันนี้นะผลประกอบการนะครับ กระพงสี่นะครับ แล้วก็ปลากุเลาอีกหนึ่งนะครับ กุเลานี่เดี๋ยวผมลองเอาไปทอดเค็มนะครับ ก็ยังไม่เคยได้ลองกินนะกุเลาแม่น้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอลองหน่อยนะ นี่ครับเซตอุปกรณ์นะครับ ชุดนี้นะครับแปดยี่สิบนะครับ พี อี สาม Air Gear ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น พี อี สาม เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้หลักๆใช้ชุดเดียวนะครับผม วันนี้โหบอกเลยนะ ถ้าไม่ได้จอตัวนี้นะครับ วันนี้น่าจะไม่ได้ปลานะฮะ มืดจนได้เละมากตอนนี้ไปเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับผมสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับไว้เจอกับผมได้ใหม่ใน อี พี หน้าครับผม See you ครับผม